สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2557 ครับ ผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมไปแล้วนะครับ แต่ก็พูดแค่ว่าทำไมถึงควรเขียนโปรแกรมส่วนวันนี้ผมจะมาลงลึกสักนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าอยากเริ่มเขียนโปรแกรมจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นผมต้องขอเตือนนะครับว่าคอมพิวเตอร์มันไม่ได้ฉลาด คอมพิวเตอร์มันโง่ ถึงแม้ว่าเราจะเรียกไอ้โทรศัพท์มือถือที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าเป็นโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์อัจฉริยะ แต่ความจริงแล้ว ไอ้พวกโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์พวกนั้นนะครับมันไม่ได้ฉลาดอย่างที่ว่าหรอก แต่ที่ผมบอกว่าโง่เนี่ยก็อาจจะไม่ตรงสักหน่อยนะครับที่ตรงกว่าน่าจะใช้คำว่าซื่อ เพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมันทำตามคำสั่งที่เราสั่งได้ทีละขั้นทีละขั้นเท่านั้น ไม่สามารถทำอะไรยากๆได้นะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราอยากรู้นะครับว่าอากาศวันนี้เป็นยังไง ถ้าเกิดเราบอกคอมพิวเตอร์ไปตรงๆเนี่ยคอมพิวเตอร์มันหาข้อมูลมาให้เราไม่ได้หรอกครับ เอ๊ะหรือว่าได้ พยากรณ์อากาศ
It's 21 degrees and mostly cloudy in Tato.
แต่ที่มันทำได้นะครับก็เป็นเพราะว่ามีคนเขียนโปรแกรมให้มัน ความจริงแล้วมีอะไรเกิดขึ้นมากมายระหว่างที่ผมพูดให้มันฟัง แล้วมันก็หาข้อมูล แล้วมันก็ตอบกลับมาว่าอากาศวันนี้เป็นยังไงครับ คือระหว่างนั้นเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นมากมายเยอะมาก โอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดใครอยากเริ่มเขียนโปรแกรมเนี่ยต้องทำยังไง ขั้นแรกนะครับก็ต้องเลือกภาษาก่อน ทีนี้ภาษามันก็มีมากมายก็ไม่รู้จะเลือกยังไงถูกไหมล่ะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มเขียนแล้วก็สามารถเห็นผลได้ทันที แล้วภาษาไม่ยากเกินไปเนี่ยนะครับ ผมแนะนำภาษาระดับสูงหน่อยอย่างเช่นพวก Python นะครับเป็นภาษาที่หลังๆมานิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ใช้กันเยอะมากจริงๆ แล้วก็เป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายไม่ยากจนเกินไปนะครับแต่สำหรับคนที่อยากจะจริงจังแล้วก็เขียนโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพสูงๆนะครับผมแนะนำพวกภาษา C หรือ C++ มากกว่า ถึงแม้จะเป็นภาษาที่ระดับต่ำกว่า Python หรือว่าภาษาใหม่ๆภาษาอื่นๆนะครับ ผมมองว่าการที่เราจะเขียนโปรแกรมภาษา C หรือว่า C++ ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าใจหลักการทำงานเบื้องต้นของคอมพิวเตอร์ด้วย ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด ใครที่อยากจะทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ต่อไปนะครับ หลักการทำงานพื้นฐานของคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องรู้มากๆเลยทีเดียว หลังจากเลือกภาษาได้แล้วนะครับ เราก็ต้องไปหา compiler หรือว่า interpreter มานะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยคอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจภาษา C C++ หรือ Python ที่ผมพูดไปเมื่อกี้หรอก คอมพิวเตอร์เข้าใจแค่ภาษาเครื่องนะครับ เป็นภาษาที่ เป็นคำสั่งสั้นๆ ระดับต่ำที่สุดของคอมพิวเตอร์เลย แต่ประเด็นคือไอ้ภาษาเครื่องเนี่ยมนุษย์เราเข้าใจได้ยากนะครับ ทีนี้สิ่งที่จำเป็นที่คอมพิวเตอร์จะเข้าใจภาษา C หรือ C++ ที่ผมพูดถึงเนี่ยครับก็คือ compiler compiler นะครับพูดกันง่ายๆ มันก็คือการแปลภาษาจากภาษา C หรือ C++ เป็นภาษาเครื่องที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจได้จริงๆ แล้วพอเราได้ compiler หรือ interpreter แล้วนะครับเราก็สามารถเริ่มเขียนโปรแกรมได้เลย คนที่ดูมาถึงตรงนี้และยังสนใจเขียนโปรแกรมอยู่นะครับผมก็แนะนำให้ไปหาหนังสือหรือไปหาเว็บที่สอนเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่าใครที่อยากดูตัวอย่าง 3 ภาษาที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับผมมีลิงก์ไปที่อีกวิดีโอหนึ่งที่ผมทำนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่า 3 ภาษาที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ลองเลือกกันดูนะครับว่าอยากจะลองเขียนภาษาไหน โอเคครับสำหรับวันนี้ Vlog PP125 ก็ขอโอเคครับสำหรับ Vlog PP125 วันนี้ก็ขอจบโอเคครับสำหรับ Vlog PP125 วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ Vlog PP125 วันอังคารและวันพุธโดยมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกมและวันอาทิตย์หน้ากับผมครับ แล้วเจอกันครับ